อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปโนสุขโตโรกาวิทูอนุตโรปุริสัทธรมาสารติสัตถาทเทวมนุษานางพุทโธภควาติสวากาโตภควาตาธโมสันทิติโกอากาลลโกเอหิปัสสิโกโอปะญียโกปัจ,จตังวีทิดาโพวินยูหิตสุป,ปฏิปันโนภควโตวสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาว วัคสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสับปุขา,าเอสะพะควะโตสาวัคังโคอาหุเนโย و, ปาหุเนโย و. ทักขีเนโย و, อันชลีกาลนิโย و. อนุตรังบุญ,ญัาเขตตังโลกัสสติ จินดามณีปียังมันตังยะสังคาสังโกนางอุปัสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกบัญชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลีปุตโตพระวันตุเมสิทธิราพังชนะนเยมณีจินดาปียังจะทะนางสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะ สักกตวาพุทธารัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมารัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริราหูปสาัมานังธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปะเมนตุเตสักกตาวาสังคารัตตะนังโอสัทางอุตมังวรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังคเตเชนะโสธินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะเสมนตุเต อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจาณาสัมปนโนโสกุตโตโรกับวิทูอนุตตาโลริสัทธมาสารติสัทธาเทวมนุ์สานางพุทโธภคว,า,ว,ตวา,าติสวะฆโตพรภควตาธโมสันทิติโกอากาลิกโกเอหิปัสิโกโอกปะณียโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุครา,าเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหูนายโยปาหูนายโยทักขินายโยอัญเชรีกระและนิโยอนุตตลังบุญยักเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนอุปัสสันติสีหังมาตาปิตวาโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโสุโนทีปังกาเรเทโวสุปโสธทิกินจิเทวเยสักโกบัญชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสารีปุตโตพระวันตุมีจิตธิราพังชนะนะเยมณีจินดาปียังจัททานังสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังอิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนโสธินาณสันตุปทวาสัพเพทุกขาบูปะสะเมนตุเตสักกตวาธรรม,มรัตนังโอสถังอุตังมังวรังปริราหูปสัมมังมะนังธรรม,มเตชนะ เชนะส่นทินานาสันตุปัทวาสัพเพหยาวูปสัสเมนตุเตสัจกตวาสังคารตนาโอจตถังอุตมังวะหลังอาหุในยังปาหุในายางสังคเตเชนะส่วทินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสัสเมนตุเต อิติเบโพาะาาระควะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปโนสุขโตโรกัวิทูอนุตรโรปุริสัตรมาสารถิสัทธาเทวมนุษย์ัาพุทโธพระควาติสวากขา,ตาโตภพระควตาธโมสันติกโกอาการิกโกเอหิปัสิโกโอปะณียโกปัจจตังวีทิฏฐโพวินยูหีติสุปฏิปันโนพระควโตวสาวกสังโฆปุชุปฏิปันโนพระควโตวสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระควโตวสาวกสังโฆ สามีจิปติปันโนภควโตสาวกสังโคยะที่ทางสัตตาริปุริสายุคานิเอสะภควโตสาวกสังโคอาหูเนโยปาหูเนโยทักคินโยอันชลีกาลิโยอนุตรังบุญยักเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังย่าสังธาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัทโถโนทีปังกาเรเทวสุโพเสธิกินจิเทวเยสกโกบัญชังทัสมิงกินเนวัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตพระวันตุมีสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานางสัพเพชนาต้าหูชนาปิยังมามะ สักกัตวาพุทธารัตนังโอสถังอุตมังวรังหีตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนโสธินานสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกัตวาธรรมารัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริราหูปสัมมะ นังธรรมเตเชนาสธินานาสันตุปทวัสัพเพพยาวูปะ,ะเสมตุเตักกตวาสังฆลตนาโอสัตถังอุตมังวรังอาหูเนยยงปาหูในยียสังฆเตเชนาสวดทินานาสันตุปัทวัสัพเพโรคาบูปะ,ะเสมตุเต